กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในเมืองสาวัตถี มีหญิงสาวผู้หนึ่งนามว่ากิสาโคตมี ผู้มีร่างกายผอมบาง นางมีบุตรชายน้อยผู้เป็นที่รักยิ่ง เด็กชายวัยเพียง2 ขวบเป็นดังดวงใจของนาง วันหนึ่งโศกนาฏกรรมได้เกิดขึ้นอย่างไม่มีสัญญาณเตือน เมื่อบุตรชายน้อยของนางล้มป่วยกระทันหันและเสียชีวิต ความเศร้าโศกถาโถมทับจิตใจของกิสาโคตมี ราวกับภูเขาถล่ม นางไม่อาจจะยอมรับความจริงอันโหดร้ายนี้ได้ ลูกของฉันไม่ได้ตาย นางย้ำคิดย้ำทำเขาเพียงแค่หลับไปเท่านั้น ต้องมียาบางอย่างที่จะรักษาเขาได้ ด้วยการปฏิเสธความจริง นางอุ้มร่างไร้ลมหายใจของบุตรน้อยออกเดินจากบ้านหนึ่ง ไปยังอีกบ้านหนึ่ง ขอยารักษาโรคที่ไม่มีอยู่จริง ผู้คนมองนางด้วยความสงสารและเห็นว่านางเสียสติไปแล้ว จนกระทั่งมีบุรุษผู้หนึ่งแนะนำนางว่าไปพบพระพุทธเจ้าเถิด อาจมีเพียงพระองค์เท่านั้นที่มียารักษาโรคร้ายนี้ได้ กิสาโคตมีจึงอุ้มร่างบุตรน้อยไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ทูลขอด้วยน้ำเสียงสิ้นหวัง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระองค์ได้โปรดประทานยารักษาบุตรของหม่อมฉันด้วยเถิด พระพุทธเจ้าทอดพระเนตรกิสาโคตมีด้วยพระเมตตาล้นพ้น พระองค์ไม่ได้ตรัสว่าบุตรของเธอตายแล้ว หรือพยายามสั่งสอนธรรมะอันลึกซึ้ง เพราะทรงทราบว่าจิตใจของนางยังไม่พร้อมรับความจริง พระองค์จึงตรัสว่า เราจะช่วยเยียวยาบุตรของเจ้าแต่เจ้าต้องนำเมล็ดพันธุ์ผักกาดมาให้เรา เมล็ดพันธุ์นั้นต้องมาจากเรือนที่ไม่เคยมีคนตาย ดวงตาของกิสาโคตมีเปล่งประกายด้วยความหวัง นางวางร่างของบุตรไว้ในที่หนึ่ง แล้วรีบออกเดินทางไปยังหมู่บ้านเพื่อตามหาเมล็ดพันธุ์ผักกาดอันวิเศษนั้น นางเคาะประตูบ้านหลังแรก ขอเมล็ดพันธุ์ผักกาด1 เมล็ดเพื่อรักษาบุตรของฉันด้วยเถิด หญิงเจ้าของบ้านตอบด้วยความเต็มใจแน่นอน ฉันจะให้เมล็ดพันธุ์ผักกาดแก่เธอ กิสาโคตมีถามต่อด้วยความระมัดระวัง แต่ในบ้านของท่านไม่เคยมีคนตายใช่หรือไม่ หญิงผู้นั้นส่ายหน้าช้าๆโธ่เอ้ย ลูกสาวของฉันจากไปเมื่อปีที่แล้ว ความตายได้เยือนบ้านหลังนี้แล้ว กิสาโคตมีจึงขอบคุณและเดินจากไปเข้าสู่บ้านหลังที่สองหลังที่สามและอีกหลายหลัง แต่ทุกบ้านมีคำตอบเดียวกัน พ่อของฉันจากไปเมื่อ3 เดือนก่อน สามีของฉันตายด้วยโรคร้ายเมื่อ2 ปีที่แล้ว ลูกชายคนโตของเราจมน้ำตายตั้งแต่ฤดูฝนที่แล้ว ที่บ้านหลังหนึ่ง หญิงชราคนหนึ่งจับมือของกิสาโคตมีด้วยความเมตตา ลูกเอ๋ย ฉันได้ฝังลูกไปแล้ว5 คน สามี2 คน พ่อแม่และพี่น้องอีกหลายคน แต่ฉันยังอยู่ที่นี่ มีชีวิตอยู่ต่อไป ความตายเป็นกฎของชีวิตไม่มีใครหนีพ้น เมื่อดวงอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า กิสาโคตมีนั่งลงใต้ต้นไม้ใหญ่ มองดูแสงตะเกียงจากบ้านเรือนต่างๆที่นางได้เยี่ยมเยือน ความตระหนักรู้เริ่มก่อตัวในใจของนาง ความตายไม่ได้เลือกเพียงบุตรของฉัน นางคิด มันเป็นสัจธรรมที่ทุกชีวิตต้องเผชิญ ทุกบ้าน ทุกครอบครัว ทุกหัวใจ ล้วนรู้จักกับความสูญเสีย ในขณะนั้นเอง กิสาโคตมีเริ่มมองทุกข์ของตน ด้วยดวงตาที่เปลี่ยนไป ไม่ใช่ด้วยความปฏิเสธหรือความเกลียดชัง แต่ด้วยความอยากรู้ เหมือนนักสำรวจที่กำลังศึกษาดินแดนแปลกใหม่ นางเริ่มสังเกตความทุกข์ของตน ไม่ใช่เพื่อจมอยู่กับมัน แต่เพื่อเข้าใจที่มาที่ไปของมัน ความทุกข์ของฉันไม่ได้เกิดจากความตายของลูก นางเริ่มเข้าใจ แต่เกิดจากความยึดมั่นในใจฉันเองที่ว่า นี่คือลูกฉัน ลูกต้องอยู่กับฉันตลอดไป ซึ่งขัดแย้งกับความเป็นจริงของโลก กิสาโคตมีกลับไปหาพระพุทธเจ้าด้วยมือเปล่า แต่ดวงตาของนางเต็มไปด้วยความเข้าใจใหม่ ท่านไม่ได้นำเมล็ดพันธุ์ประกาศมา พระพุทธเจ้าตรัสถาม แม้ทรงทราบคำตอบ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ กิสาโคตมีกราบทูล หม่อมฉันไม่พบบ้านใดเลยที่ไม่เคยมีคนตาย ความตายเยือนทุกเรือน เหมือนดังสายฝนที่ตกลงสู่ทุกผืนดิน พระพุทธเจ้าตรัสด้วยพระสุรเสียงอ่อนโยน เจ้าเริ่มเข้าใจแล้วกิสาโคตมี โลกนี้ไม่เที่ยง ทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป เป็นกฎธรรมชาติที่ไม่มีใครอาจหลีกหนี ความทุกข์เกิดขึ้นเมื่อเรายึดมั่นในสิ่งที่เปลี่ยนแปลง กิสาโคตมีน้อมรับความจริง นางนำร่างของบุตรไปฝังอย่างสงบ และกลับมาขอบวชในพระพุทธศาสนา ในเวลาต่อมาพระกิสาโคตมีเถรีได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ นางได้กล่าวคาถาอันลึกซึ้งว่า เราถอนกามและภพทั้งหลายแล้ว เหมือนต้นอ้อและต้นไผ่ที่ถูกถอนพร้อมทั้งราก เราไม่สะดุ้งกลัว เราอยู่เป็นสุข เรารู้จักความทุกข์โดยความเป็นจริงแล้ว เรื่องของพระกิสาโคตมีเถรีสอนเราว่า วิธีหลุดพ้นจากวงจรย้ำคิดย้ำทุกข์ไม่ใช่การหลีกหนีหรือปฏิเสธความทุกข์ แต่เป็นการกล้าเผชิญหน้าและศึกษามาอย่างถ่องแท้ เพื่อพบว่าแก่นแท้ของความทุกข์มิได้อยู่ที่เหตุการณ์ภายนอก แต่อยู่ที่ความยึดมั่นถือมั่นภายในใจของเรา เมื่อใดที่เราเรียนรู้ที่จะมองทุกข์ด้วยดวงตาของนักสำรวจ ไม่ใช่ด้วยหัวใจที่หวาดกลัว เมื่อนั้นความทุกข์จะกลายเป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ ส่องทางให้เราเห็นความจริงอันลึกซึ้งของชีวิต และนำพาเราจากความมืดสู่แสงสว่างแห่งปัญญา เช่นเดียวกับกิสาโคตมี ผู้เปลี่ยนความโศกเศร้าอันแสนสาหัส ให้กลายเป็นเส้นทางสู่การหลุดพ้นอันสมบูรณ์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ